สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พาท่านผู้ชมครับมารับชมตรงงวดครับผม ปูจอมปลวกครับ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะครับเนาะครับเลขเด่นเลขวิ่งปูถือว่าแม่นครับปูย่ำปูฟันครับเก้าตัวเดียวนะครับพี่น้องปูว่าถ้าร่องร่องหาเด้อครับปูว่าเน้นๆเลยกับเก้านะครับเนาะปูฟันมาที่เก้ากับหลักแนวทางของปู บ่หลายโตพี่น้องน้อยคู่น้อยชุดนะครับเนาะครับ ปูกะเด่นไปเม็ดเดียวนะครับงวดที่ผ่านมาเก้าหาเอาพี่น้องครับงวดนี้เขามารับชมตองงวดน้ำกันครับเขาไปกราบนมัสการปูน้ำกันว่าปูจะเน้นจะเด่นให้ตัวไหนนะครับเนาะครับบ่าวเถาบอหลายครับเอาครับเขาไปกราบนมัสการปูน้ำกันครับ กราบนมัสการครับปู
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญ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 
ครับผมครับ
ค่ะ
โอ้ครับ อ่า หมดที่ผ่านมานะปูเนาะครับปูนี่ครับ
ว่าแต่เลขวิ่ง
วิ่งเก้านะครับท่านผู้ชมครับ
หาก็หา
ปูขีดเส้นให้ปูว่าย่ำหนักๆเลย ครับ เก้าร่องหา ปูสามตัวเนาะสองเก้าหา
แต่ว่าหามาอยู่หนาเนาะ
ครับหามาอยู่นาครับท่านผู้ชมครับ
กอดข้อกันมาอยู่หากับเก่าอะไร
นี่ครับ <laughs> ครับปู นี่ครับเป็นยังไงปูตองวดฝันดีป่ะครับหรือจังใดครับผม
ว่าท่านได้ฝันในตะวันเฮ็ดได้คือเก่า
เหตุใดคือเก่านะปูเนาะ
อืมท่านนี่แหละให้คน
ครับ สูตรคำนวณคือว่าสามารถเฮ็ดได้เลยนะปูสูตรปู
เฮ็ดแต่ไม่แดงมาแล้วนะ
ครับผม
นี่แหละ
อืม
เฮ็ดบางหัน
ครับ โอ้
เรียนแปดวิ่งแปดเลย
ครับปูเอา
นี่ประกาศจะเงินบ่
อ่านี่ครับไปปูปูเขียนให้ก็ได้ครับปูเขียนในใส่นี่ครับ
อ่า อ่า อ่าไม่ก็ได้
ครับ
เอาเก่าในรถนี่ละ
ครับผม
ตัวเดียวไปเลยบ่ได้ไปหลายตู้บ่ได้ไปหลายขยาง
ครับปู
ค่ะปู่
นี่ครับเดี๋ยวรับชมตองวด
บ่บ่หลายตู้บ่ให้บ่ให้หลายตู้มันปวดหัว
ครับ
เอาแต่เนื้อน้ำบ่เอา
<laughs> อ่าครับปู
ค่ะ
สิบหก สอข้อ
ครับ
หกห้า มื่อนี้มื่อนี้อะไรมาที่ไหนมื่อนี้นะ
มื้อนี้วันที่ห้าค่ะ
ที่หาครับปู
ที่หาเนาะ
ครับ
ค่ะ
วันที่หาที่หาเนี่ยเนาะ
ครับผม
หา
ครับ โอ
หกหามาเอามาที่หาเด้อ
้ ครับปู
ค่ะ
ก็สิรู้ว่ามันนี่ในเมื่อใด
อ่ามาเมื่อใดนะปู
ค่ะ
ครับผม
สิมาบ่สิมามาก็มามาลังเพื่อนนั่นเลขเพชรเอาเองเพชรเอาเองก็จะว่าได้ว่าเลขผู้ใดนะ
อ่า ครับ
ค่ะปู่
มานี่ วิ่งแปดเลย
ครับ
กาแดงมา วิ่ง บน
ครับปู
แปดตัวเดียว
โอ้ ครับ นี่ครับผม
วิ่งแปดบนจับกล้วยเลย
ครับ
จับคู่ สามแปด
ครับ
สี่แปดเลขสามตัวให้พร้อม
ครับ
สี่ สามแปด
โอ้
ตัวเดียว
ครับปู
จากกล่าง ล่าง วิ่งศูนย์
ครับ
ล่างวิ่งศูนย์
ล่างวิ่งศูนย์
จับคู่
ครับ
ศูนย์สาม ศูนย์ห้า
ครับ
ศูนย์เจ็ด มีซ้ำนี้
โอ้ ครับปู
ค่ะ สามคู่เนาะค่ะ
สามคู่ล่างสามคู่บนสองคู่กันคนกันตัดตามีละ
ครับ โอ้ ครับ
เป็นเน้น อ่า
เน้นให้อย่างละคู่นะครับปู
ตามนี้แหละ ครับอืม
บนล่าง ครับท่านผู้ชม
ตามนี้
ครับปู
ว่าหลายตัว
ครับ
ค่ะ
อันนี้กับบนกับคู่เดียวตัวเดียวการตัดมาสี่แปดมาจากมันนี้ซื้อ
ครับปู
มัน
อืม
มันเห็ดแต่มันกอดคู่กันมาสามกับแปด
ครับผม
รางเด่นแปดที่เก่าคือกำลังคือปัญหามันเด่นกอดข้อมาหากับเก่า
ครับปู อืม บนนะปู ฟัน เน้นที่แปด ครับงวดนี้ปูให้เป็นบนเป็นล่างครับท่านผู้ชมครับ เลขวิ่งที่ว่าแม่นย่ำเด้อครับเลขเด่นนี่ครับผมกับ งวดที่ผ่านมา
กอดข้อกันมากอดข้อกันมาสามกับแปดซึ่งก่อนหากับเก่า
ครับปู ครับ
ค่ะ
กอดกันมานะ
อืม แมนปู
ได้เที่ยงไปสามแปดเลย
ครับผม ครับ วิ่งบนให้วิ่งแปดตัวเดียวนะปูเนาะ
แม่น
ครับสามตัวสี่สามแปดหางเดียวครับพี่น้อง งวดที่แล้วเกือบสามตัวนะปูเนาะ
สามตัวนะ
<laughs> ถ้าเป็นสี่เก้าหากะมาสามตัวครับท่านผู้ชมครับเป็นสองเก้าหา
ที่ ที่มันบ่เด่นมาเด่นไปเด่นสองหลักร้อยนะ
ครับปู
ค่ะ
อืม ครับสี่สามแปดที่จริงไงปูขึ้นเน้นให้สามแปด
แม่น
คู่เดียวนะปูเนาะ
แม่น
ครับ
สองตัวได้สามแปดตัดมาจากนี่ละ
อ่าตัดมาจากสี่สามแปด
แม่น
แต่ว่าปูเล็กกันให้สี่แปดอีกคู่หนึ่งนะปูเนาะ
แม่น แม่นทำนี่ละ
ครับ ตรงตรงบ่ปู
ครับมันตรงตรงที่เก่าละ
ตรงตรงคือเก่านะปูเนาะ
แม่น
ครับ ล่างโอ้ครับล่างก็งามครับล่างวิ่งศูนย์ตัวเดียว
ล่างวิ่งศูนย์
ครับ
ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดความ
ศูนย์สามศูนย์ห้างามปูงามครับผมศูนย์สามนี่ เน้นที่ศูนย์สาม
ก็ได้มาทำนี่ล่างก็ได้
ครับปู อืม ตรงตรงนะปูเนาะ นี่ครับผม อืม ครับ แต่ว่าท่านบอกท่านฝันนะปูเนาะ
ท่านได้ฝันเลย
ครับอืม
แต่กับว่าโดนแล้วฝันว่าเกินอีกปีแล้วฝัน
<laughs>
เข้าม่วนแล้ว
ค่ะปู่
ครับผม
เกินอีกสองปีฝันนะ
อ่านะปู
มันฝันยากเด้มันก็จะว่านี่นะ
<laughs> ครับผม ครับ
อ๋อเดี๋ยวสองปียังฝันจะว่าได้คนกันเนาะเอาว่ามวนได้นี่เนาะ
อ่า ครับผม
ป้าก็ป้าก็มักมวนนะ
ครับปู อันนี้ก็เป็น อ่าคำนวณเนาะปูเนาะครับ
ทำเรียกคำนวณเลยสิ
คำนวณปูครับท่านผู้ชมครับกับบ่หลาย
เมื่อในฝัน
บ่หลายคู่บ่หลายชุดครับของปูนี่ถือว่าหน่อยคู่หน่อยชุด ครับ
แต่มันเข้ากับผู้ใดมาก็จังซื้อบ่กับบ่เป็นหยังจังซี่นะ
เนาะปู
ค่ะปู่
ครับผมอืม
คันว่ามาข้าก็บ่เป็นหยังก็บ่เนาะคือกันเฮา
ครับ
ค่ะ
กับเก่าคือกันกับไปตั้งกับเขาคันเฮามาก็บ่อยากแล้วเนาะก็บ่กินแล้วเนาะเออเฮ็ดง่ายๆอ่ะ
ครับปู
ค่ะ
คันมาก็กินแล้วหล่นกับเขาก็ได้
ครับ แต่ว่าชุดบนงวดนี้ปู แปดเนาะปูเนาะได้ที่แปด
แปด
ครับวิ่งแปดบน
มันเด่นแปด
เด่นแปด
ครับ
ครับปูแปดหานี่บ่มักบ่ปูหรือตามสูตรนี่บ่มากบ่ปู
มันก็มาได้แต่ว่าเขียนมันจะหลายตัวโพด
ครับ
อันนี้กันกันเอาแค่เด่นเด่นเด่นซ้ำนี่มันกอดข้อกันมาซ้ำนี่อันเขียนไปมันจะหลายตัวเด้
อ่า ครับ อ่าครับเพื่อผู้มีหามักตัวอื่นที่จับแปดไปประกบ
เอาก็มาใช้กับแปดเลยบางทีได้เลยนะแม่นเออ
จับมาใส่กับแปดเลยนะปู ครับท่านผู้ชม อืม
เอามาเอามาใช้กับแปดได้เลย
ครับ
อันเขียนไปมันจะหลายตัวโพดนะ
ครับปูอืม
ค่ะปู่
เขียนไปแค่กันเอากล่องเอาตัวเดียวแค่สองตัวนั่นแค่หางเดียว
อ่ะ ครับ เอาเท่าถามเพื่อว่าท่านผู้ชมมีอ่าตัวประกบตัวอื่นตัวที่มักนะปูเนาะ
อืมแม่นมาใช้กับแปดได้เลยมาใช้กับแปดนะ
ครับ มาจับกับแปดปูได้เลยครับพี่น้อง นี่ครับ
จับใช้กับแปดได้
สามแปดกับมักปู
อันนี้มันก็ได้มากอดข้อกันมาสามแปดเลย
ครับ
คือกันว่าหันเนี่ยคือกับกอดงวดก่อนงวดก่อนผมได้หาเก่างวดกอดข้อกันมาเฮ็ดตรงที่นะ
งวดนี้มัก ครับปู ครับ มักแปดอยู่มักแปดสามแปดห้านี่ละปู
หาก็มาใส่ได้คือกันกันจะเอาหามาใส่นะ
ครับผม ครับ
หาก็มาใส่ได้
อืม ครับปู ล่างนี่โอ้ล่างนี่ศูนย์
ล่างในวิ่งศูนย์เลย
วิ่งศูนย์นะปูเน้นที่ศูนย์ครับมักคือกันครับศูนย์นี่ครับผม
ครับ
ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดโอ้ครับ
ศูนย์เจ็ด
วงให้ตัวเดียวนะครับเนาะ ครับศูนย์สาม ตรงๆนะครับสูตรปูเน้นตรงๆครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับงวดนี้ปูให้บนเป็นบนล่างเป็นล่างครับปูเนาะ
แม่น ก็ให้กลับ
ครับผม โอ้ กับบ่หลายโตครับ ผู้ใดมักอ่าเลขเด่นนี่เนาะปูเนาะ
แม่นแล้วมาจับใส่ได้
เลข อ่าจับใส่จับใส่เลยครับท่านผู้ชมพี่น้อง เลขเด่นปู ครับ อืม นี่ครับ
ต้มต้มผัดบ่เดียว
<laughs> แคปหน้าจอเด้อครับ ท่านผู้ชมพี่น้องนี่ครับ ปูเขียนปากกาแดงตัวบักง่ายให้ครับงวดนี้ปูว่า มั่นใจคือเก่านะปูเนาะ
มันใจคือเรา
ครับตามสูตรนะครับพี่น้อง เป็นสูตรคำนวณปู
ได้มาอังสีเลย
ครับ ครับ ปูลงวันที่ไปพร้อมมามาวันที่หาครับนี่ครับผม
บ่ต้องว่าไปเอาเหล็กไปมาลงกันนะ
ค่ะปู่
<laughs> ครับนี่ครับผมครับ ชุดบนนะครับวิ่งแปดบนย่ำนะครับผมเหล็กเด่นเหล็ก เน้นปูนี่ถือว่าแม่นย่ำครับงวดที่ผ่านมาเด่นให้เก่า สามตัวสี่สามแปดครับ แล้วก็สามแปดสี่แปดสามแปด ตัวเน้นนะครับเนาะครับปูวาเน้นเน้นตรงๆ ครับล่างครับวิ่งศูนย์ครับ ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดนะครับเนาะครับตรงๆปูว่าครับจะกลับไปนั่มกับบ่เป็นหยังครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ก็ตามนี้นะครับพี่น้องครับเอา
พิจารณาเบิ่งกันนะ
พิจารณาเบิ่งเอาเนาะปูเนาะ
แม่น
ครับผม สุดท้ายนี้คือเก่าครับ ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขูสุคนเด้อครับพี่น้องครับปูกับให้แนวทางตองวดแหละครับผมกับเงินไหลน่องท่องไหลเข่า สุคนครับพอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะครับคลิปนี้บ่าวเฒ่า สวัสดีครับ